ยินดีต้อนรับกลับสู่ DriveLegacy สถานที่ที่เราพาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะที่ไม่ได้แค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่คุณสัมผัสเส้นทางอีกด้วย วันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่หลายคนกำลังพูดถึงกันไม่หยุด นั่นคือ Toyota Motor Home Camper Bus รุ่นปี 2026 คันนี้ไม่ใช่แค่แคมเปอร์ธรรมดา มันเหมือน Toyota เอาความทนทานความน่าเชื่อถือเฉพาะตัว มาผสมกับห้องพักสุดหรูขนาดย่อม เพิ่มเทคโนโลยีสำหรับใช้นอกสถานที่ แล้วปิดท้ายด้วยดีไซน์ที่พร้อมลุยได้อีกเป็น 10 ปี ลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปใกล้รถคันนี้ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความสวยเรียบแบบทันสมัยโตโยต้าไม่ได้ทำให้มันดูเท่ๆเหมือน RV ทั่วไปแต่เลือกเส้นสายที่ลื่นไหลไฟ LED ที่ให้แสง feel ล้ำๆตอนกลางคืน และล้อที่เหมือนหลุดออกมาจาก SUV พรีเมียมใช้พื้นฐานจากแชสซีรถพาณิชย์ขนาดเล็กรุ่นใหม่ของโตโยต้าดังนั้นแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามั่นคง ทนทานและเสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงเงียบเนียนตามสไตล์ พอเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอไฮไลท์ของจริง ด้านในกว้างงกว่าที่มองจากภายนอกเพราะเพดานที่สูงขึ้น แสงไฟแบบ ambient ที่ทำให้รู้สึกโปร่งและการจัดวางทุกอย่างอย่างฉลาด ครัวเล็กๆ อยู่ทางซ้ายแต่ฟังก์ชันไม่ได้เล็กตาม มีเตา induction sink สแตนเลสลึกกว่าที่คิดและตู้เย็นที่ขนาดกำลังเหมาะสำหรับทริป1สัปดาห์ วัสดุตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลแบบหรู ลิ้นชัก soft close และที่เก็บของแบบดึงออกเต็มๆที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก หันไปอีกด้านก็จะเจอมุมนั่งเล่นที่นั่งสบายมาก แบบนุ่มกำลังดีวัสดุบุทนทานต่อทั้งฝุ่นทราย หรืออุปกรณ์เดินป่าที่โยนไว้มั่วๆจุดเด็ดคือทุกอย่างปรับรูปแบบได้หมดเบาะทรงตัวยูแปลงเป็นเตียงที่นอนได้จริงไม่ใช่เตียงแยกชิ้นที่ตื่นมาปวดหลัง และถ้าคุณตัวสูงก็บอกเลยว่าคิดมาแล้ว ไม่ต้องนอนงอหลังแน่นอน ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็มอย่างแรงด้านหน้ามีจอแสดงผลกว้างสำหรับนำทาง ดูสถานะรถและแสดงมุมกล้องต่างๆ พร้อมระบบมองรอบคัน 360 องศาทำให้เข้าที่แคบหรือจอดในลานแน่นแน่นง่ายขึ้นเยอะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีพอร์ต USB-C หอลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายตรงแดชบอร์ด สำหรับสายเที่ยวแบบไม่ง้อปลั๊กโตโยต้าอัดแผงโซล่าประสิทธิภาพสูงไว้บนหลังคา ส่งไฟเข้าแบตลิเธียมรุ่นใหม่ทำงานกับอินเวอร์เตอร์เงียบเงียบให้พลังพอสำหรับตู้เย็นไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆ และเปิดแอร์เป็นช่วงๆยังมีระบบกรองน้ำที่ให้คุณเติมน้ำจากแหล่งธรรมชาติได้ ถ้าไม่สกปรกจนเกินไป ถือเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับทริปไกลเมือง ห้องน้ำก็ไม่หลุดคอนเซปต์เป็นห้องน้ำแบบ wet bath ที่ขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง หัวฝักบัวประหยัดน้ำพัดลมดูดอากาศและโถสุขภัณฑ์ที่ทำความสะอาดง่าย มองก็รู้ว่าโตโยต้าศึกษาความต้องการคนใช้แคมเปอร์จริง ๆ ด้านการขับคือส่วนที่ให้ feel ดีที่สุด การขับลื่นเหมือนรถยนต์ปกติมากกว่าจะเป็น RV ช่วงล่างปรับจูนมาดีลดแรงสะเทือนบนถนนขรุขระทางกรวดหรือหลุมต่างๆ โดยไม่ส่งเสียงดังลั่นทั้งคันเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะ และเงียบแบบชนิดที่ขับเข้าค่ายตอนดึกก็ไม่กลัวปลุกคนอื่น รวมๆแล้ว Toyota Motor Home Camper Bus ปี 2026 คือจุดกึ่งกลางระหว่างความสะดวกสบายกับความพร้อมลุย มันไม่ใหญ่จนขับลำบาก ไม่เล็กจนรู้สึกอึดอัดแต่พอดีสำหรับชีวิตบนถนนแบบง่ายง่ายชิลๆ ถ้าคุณกำลังมองหาทริปสุดสัปดาห์ยาวๆการเดินทางข้ามประเทศ หรืออยากลองใช้ชีวิตกึ่งแวนไลฟ์ รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งบรรยากาศคุณภาพ และความสบายแบบไม่ต้องพยายามอะไรเลย ขอบคุณที่มาดู DriveLegacy วันนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากดูยานยนต์สายเดินทางรุ่นต่อไป อย่าลืมติดตามเรามีอีกหลายเรื่องให้คุณได้ลุยไปด้วยกันเร็วๆนี้